ลูกคนเล็กนะฮะแต่ก็เมียมีกันสามคนไม่เกินสองร้อยเมตร รถกระบะ
ชน
ชน ทั้งสามคนตายคาที่ น้องนินจาไม่มีพ่อแม่เหลือตัวคนเดียวในบ้านเสร็จปุ๊บในรายการเราเองก็มานั่งคุยกัน แล้วถามกับน้องว่าสิ่งที่น้องเห็นที่บอกว่าห้ามไปเนี่ย
พี่คนนั้น
พี่คนนั้นเขาเป็นใคร พี่ปอมบอกว่าอ่ะโอเค ให้น้องนินจาเนี่ยสเก็ตภาพ
วาดรูป
วาดรูปมาก็เป็นคือวาดแบบ
เด็กอะ
เด็กๆว่ามีแหลมๆขึ้นไป
มันไม่เข้าเลย
ชฎาขึ้นไปรองเท้าไปเนี่ย
เหมือนเทวดา
เทวดา
โอ้ มาดู เนี่ย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมตาตึงมาก
ค่ะ
พี่ป๋องพี่กิตและผม
เนี่ย
ตาตึงเลย
ทุกวันนี้เราทั้งสามคนสี่คน พี่หนุ่ม
ถอนละ
สี่คน
พี่จิมที่ไม่อัดเอื้อม
รับเด็กนี้อยู่จนเรียนจบมหาวิทยาลัย
อืม
โอ้
เหลืออีกเหลืออีกหกไหม ไม่ยึด
รับผิดชอบ
อุ้ยแล้วทำไมพี่ไม่เล่าแบบนี้ตั้งแต่แรกอ่ะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดี
มันเป็นประสบการณ์ที่แบบบางทีคนเราโดนของแล้วไม่รู้จริงต้อง
อืม
สิ่งที่ป้องกัน
แล้วมึงเคยเจอบ้างไหม
ไม่ของผมอะเคยเจอคือ
เจอยังไง
เรื่องฉี่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปทำงานที่หนึ่งต่างจังหวัด
โอ้นี่พี่ก็เคยเจอ
สระบุรี แล้วผมเนี่ยก็ขับไปไม่มีไม่มีปั๊มเลยพี่มดโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ปรากฏก็ข้างทางอะเป็นป่าป่าล้างแบบ
อ่ะ เอาง่ายๆเออ
มืดหมดเลยอะไฟข้างทางไม่มีอะ
อืม
แล้วก็ฉี่ฉี่เสร็จปุ๊บก็เอาไฟโทรศัพท์ส่องเนาะ
อืม
มันอั้นไม่ไหวไปพอฉี่พุ่งไปปุ๊บ เป็นจอมปลวก
เฮ้ย
ว้าย เชี่ยแบบ
พังแล้วมึง
กูแบบโอ้ยเหี้ย
เอาไงอ่ะ
พี่รู้ไหมหลังจากวันนั้นผมกลับมาที่ทำงานตื่นเช้า